มะรุมนี่หน้าตาเป็นไงแม่เผื่อแบบเด็กในเมืองกรุงเทพนี่เขาไม่รู้จัก
มะรุม มะรุมมันก็เป็นฝักยาวๆแข็งๆมันก็คล้ายมะรุมไง
มันคล้ายอะไรมะรุมเนี่ย <laughs> มะรุมคล้ายมะรุม
อืม มะรุมก็คือมะรุมมันก็ถามแปลกมะรุมบอกไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อ ต้อง
อยากรู้ไปเปิดหาใน Google ดูนู่นถามอะไรกูเนี่ย
<laughs> ถามกู
เออ
เมนูสามัญประจำบ้านของเราเนี่ยเมนูที่มันแบบมีติดบ้านไว้มีติดฝาชีไว้อะไรเงี้ยเหมือนยาสามัญประจำบ้านเนี่ยเป็นเมนูอะไรมา
แกงส้มมะรุมมันน่าจะบ่อยสุดก็ชอบกินมะรุมก็เลยแกงส้มมะรุมบ่อยชอบเนื้อมันเหมือนกินอ้อยอะมั้ง
บ่อยขนาดไหน อ๋อมันกินอ้อย
เออจะว่าเป็นสามัญประจำบ้านก็น่าก็อาจจะเป็นอยู่เนี่ยเพราะว่ามันก็แกงบ่อย
แล้วแกงส้มมะรุมนี่มัน
อ่า
ทำยังไงแม่อืม
วิธีทำก็เอาปลาลงไปต้มก่อนเออเวลาต้มก็ใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรไปด้วยก็ได้จะได้ดับคาวปลานะ
อ่าโอเค
ต้มเพื่อที่ว่าจะเอาไปโขลกรวมกับพริกแกงอะแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็ไปโขลกรวมกับพริกแกงพริกแกงส้มเราก็ซื้อเอา
อ๋อ อืม
ไม่ต้องมาตำเองหรอก
อืมเหนื่อยตามเองเหนื่อย
ซื้อเอาน่าจะอร่อยกว่าตำเองนะ
เออจริง
ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็พริกแกงลงไปใส่พอน้ำเดือดดีแล้วใส่กุ้งไปสัก4-5 ตัวพอกุ้งสุกเราก็เอามะรุมใส่ลงไป
วิธีเตรียมมะรุมมันต้องยังไงมาแม่
เราก็มาปอกใช้ไอ้ที่ปอกมะละกอมาขูดขูดปอกปอกเอาเปลือกเขียวๆมันออกให้มันเหลือเนื้อขาวๆแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆพอดีคำตอนที่เราใส่กุ้งไปแล้วอ่ะแล้วเราก็ใส่มะรุมไปลงไป
ใส่ไปตอนไหน อ๋อ
เคี่ยวไปสักพักมะรุมมันสุกให้น้ำแกงมันเข้าเนื้อดีๆสัก10 นาทีแล้วก็ปรุงรสให้มันออกเปรี้ยวเค็มหวานแล้วแต่เราชอบกินแบบไหนอ่ะถ้าเรากินชอบกินหวานเราก็ออกหวานแต่แกงส้มก็ไม่ต้องกินให้มันหวานมาก
อืม ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นมันก็ไม่ใช่แกงส้มมันก็แกงหวานไง
อ๋อ
ก็ใส่ผงปรุงรสใส่รสดีใส่อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความอร่อยไป
เพิ่มความอร่อยด้วยอะไรนะ
รสดีอ่ะ
หลายๆคลิปแม่ก็จะชอบแบบพูดว่าให้ใส่อะไรให้อร่อยแม่ก็จะเผลอรสดีรสดี
ก็ใช้รสดีประจำคิดอะไรไม่ออกก็ใส่รสดีไว้ก่อน
อ๋อคิดอะไรไม่ออกก็ใส่รสดีไว้ก่อน
ไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่รสดีไว้ก่อน
คือตอนปรุงไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่อร่อยไม่อร่อยสักทีก็รสดีไปก่อนเนี่ยเหรอ
เออใส่รสดีไว้ก่อน
รสดีเนี่ยมันมีวัตถุดิบจากธรรมชาตินะมีทั้งเนื้อหมูกระเทียมพริกไทยรวมอยู่ในนั้นแหละปรุงมาลงตัวในซองแล้วแทบไม่ต้องปรุงอย่างอื่นอะรสชาติอาหารที่ดีของแม่นี่ต้องมีรสอะไรบ้าง
ก็ต้องมีรสอร่อย
รสอร่อย
มันก็อาจจะเป็นรสสัมผัสหรือรสชาติความคุ้นเคย เหมือนเราอายุตอนนี้เราเคยกินอาหารแบบนี้แล้วเราก็พอกินแล้วเราก็นึกย้อนกลับไปถึงตอนเด็กๆเออเราเคยกินแบบนี้อะไร
อ๋อ เอานี่คือรสความทรงจำ
อันนี้เรื่องความทรงจำ
อ๋ออ่ะแสดงว่ารสที่ดีมันก็ไม่ใช่แค่เปรี้ยวเค็มหวานอย่างเดียวป่ะอย่างงี้
มันก็เป็นรสความทรงจำเป็นรสความสัมผัสเป็นรสที่คุ้นเคยก็เลยรวมเป็นรสดี
มันมีอะไรด้วยอย่างเงี้ย อ๋อเลยรวมเป็นรสที่ดีรสดี คือเราไม่ได้ชอบรสชาติมันหรอก แต่แค่เราชอบความรู้สึกตอนที่มันได้กินอะไรเงี้ยป่ะ
เออมันก็แบบนั้นแหละ
เฮียมีภาพอันหนึ่งตอนเวลาที่แบบกินแกงส้มมะรุมด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบเหมือนมานั่งมารุมมาตุ้ม
มารุมกันมารุมกินกันนะเนาะ
มา มารุมกินกันมารุมมาสุมหัวกัน แล้วก็แบบนั่งเคี้ยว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 แล้วก็คายกากกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
รสดีเขาก็มีกิจกรรมมาชวนเล่นครับ ง่ายๆแค่ให้ทุกคนมาตอบว่าเมนูสามัญประจำบ้านของบ้านตัวเองเนี่ยเป็นเมนูอะไร เมนูไหนที่โดนใจที่สุดนะ เขาก็จะเลือกมาทำวิดีโอ TheSeries ของรสดี แล้วก็ยังได้ของรางวัลอย่างตู้เย็นไปด้วยฮะ รีบบอกกันมาเยอะๆครับว่าเมนูสามัญประจำบ้านของบ้านเราเนี่ยเป็นอะไรกัน เวลาชิมทำไมต้องเท้าสะเอวแล้วก็ชิมอ่ะแล้วแม่เท้าสะเอวไหมตอนชิม
อืม ก็บางทีก็มีเท้าเหมือนกัน
มันเผลอไปอัตโนมัติใช่ไหม
อืมมันก็เป็นกันเกือบทุกคนละมั้ง
ต่อ เออ
คือถ้าจบอะ
ถ้าจบ
<laughs> เท้าเอวชิมนี่คือจบแล้วไง
บอก อ๋อจบแล้วเท้าเอวนี่คือจบแล้วอร่อยแล้ว